ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูขั้นตอนการตั้งศูนย์ล้อรถยนต์แบบเข้าใจง่าย ๆนะครับ คลิปนี้ผมจะไม่เน้นเรื่องวิชาการมากนะครับ ผมจะมาอธิบายเรื่องขั้นตอนที่แบบพอเข้าใจได้ อย่างรถคันนี้นะครับ Isuzu D-Max มีการดึงไปทางซ้ายนะครับ ถ้าเราจะทำให้หายดึงเราก็ต้องขันล้อซ้ายให้เดินหน้าไป หรือไม่เราก็ต้องขันล้อขวาให้ถอยหลังลงมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขกันหน่อยนะครับว่าเป็นไงบ้าง อย่างตัวเลขนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูวิธีทำกันว่าเราจะทำไง ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราได้ต้องทำการ mark ไว้ก่อน โดยใช้เมจิกนะครับ ขีดไว้ เราจะได้รู้ตำแหน่ง ก่อนที่เราจะทำการขันออกครับ แต่น็อตปีกนกตัวนี้มันจะแน่นหน่อยนะครับ ต้องใช้กำลังหน่อย พอคลายออกแล้วเราก็ทำการโยกดูได้นะครับ ว่าฝั่งไหนเดินหน้าฝั่งไหนถอยหลังเนี้ยไม่ต้องกลัวเลื่อนครับ เพราะเราขีดไว้แล้ว อย่างคันนี้ผมจะทำการให้ล้อมันถอยหลังลงมาเป็นการลด caster นะครับ พอได้ตำแหน่งที่เราต้องการแล้วเราก็ทำการล็อกไว้ครับ หลังจากนี้เราก็จะมาทำมุมโทกันต่อนะครับ ก็คือการขันให้ล้อหุบเข้าหุบออกอ่ะ อันนี้คือเราทำตามค่าในเครื่องได้เลยครับ คือถ้าเกิดออกก็คือเป็นลบเข้าก็เป็นบวกครับ ไม่มีอะไรยากขั้นตอนนี้ เดี๋ยวไว้วันหลังผมจะมาทำแบบละเอียดละเอียดให้ฟังนะครับ มาเดี๋ยวเราพอทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปลองกันเลย ว่าเป็นไงบ้าง ตัวเลขก็ ถือว่าพอรับได้ครับ หลังจากทำเสร็จแล้วนะครับเราขับมาลองตอนนี้ก็รถก็หายดึงแล้วนะครับ ก็คือปล่อยมือได้ แต่ก็ยังติดปัญหาอยู่นิดนึงคือพวงมาลัยมันจะยังไม่ตรงนะครับ มันจะยังเอียงอยู่นิดนึงอ่ะถึงเมื่อกี้เราล็อกพวงมาลัยแล้วก็จริงอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ ปรับพวงมาลัยกันหน่อยว่า จะปรับแบบไหน โอเคนะครับเราเตรียมเครื่องมือมาแล้ว อย่างคันนี้พวงมาลัยมันจะเอียงมาทางขวานะครับเรามาดูที่ลูกหมากเห็นไหม ลูกหมากแหลกกับลูกหมากขันชักครับมันจะมีเหลี่ยมอยู่อะเราทำการ mark ไว้ก่อน mark ที่เหลี่ยมมันนะครับเหลี่ยมลูกหมากอะมันจะมี6เหลี่ยมอะ อันนี้พวงมาลัยเอียงขวา อันนี้แบบผมใช้มือเดียวถ่ายอะ <laughs> แล้วก็ทำการขันล้อขวาออกมาหน่อยหนึ่งเหลี่ยมหนึ่งครับ ขันล้อขวาออกเหลี่ยมหนึ่งแล้วเราก็ล็อกไว้ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาที่ล้อซ้ายเหมือนเดิมครับเราก็ mark ไว้ mark ขีดไว้ที่เหลี่ยมลูกหมากนะครับ เราก็ ทำการขัน ทางซ้ายเข้านะครับเมื่อกี้ขวาออกไปเหลี่ยมหนึ่งใช่ป่ะ เราก็ต้องขันล้อซ้ายเข้าให้มันตามไป ค่ามันก็จะได้อยู่เหมือนเดิมนะครับมันจะพวงมาลัยมันก็จะตรงทีเนี้ย แล้วก็ทำการล็อกนะครับ ก็โอเคนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไว้ผมจะมาทำคลิปอื่นให้ดูกัน ขอบคุณครับ